สวัสดีวันพฤหัสที่ยี่สิบแปดเนาะ อืมวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปดเนาะช่างชาติก็รับงานซ้อนมาเลยตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะประกอบโซนิก เนี่ยทำความสะอาดแล้วเนาะ ขูดประเกน นะเสื้อสูบลูกสูบซื้อมาแล้วเหลือทำวาล์วนะ แล้วทีนี้มีงานเข้ามาอีกหนึ่งงานเนี่ยเจ้าเนี่ย ถ้าใครจำได้ตอนนั้นโดดน้ำมาเนี่ยเนี่ยนะ อืม เจ้าของเขาลากมาเขาบอกช่างชาติ ขี่ๆไปมันดับวุบเลยนะ ตอนนี้ช่างชาติ การเช็คแล้วไฟไม่ออกเออ เป็นอะไรอ่ะไฟไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันไงไฟไม่ออกเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวช่างชาติถอดดูเลยเนาะตอนตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะแต่สันนิษฐานว่า อ่าถ้าหนูไม่กัดนะส่วนมากหนูน่ะนะหนูพวกเดียวทั้งชาติแล้วทั้งชาติปีชวดไงปีหนูพวกเดียวกันชอบกัดสายไฟนะพอกัดสายไฟปุ๊บก็หางานในช่างชาติทำไงเออ แล้วได้ไม่ต้องตกงานเออก็แปลกหนูชอบกัดสายไฟแต่นี่เดาเฉยๆนะแต่อาจจะเป็นเอ่อ คอย คอยไฟแหละคอยสตาร์ทแหละนะถ้าไม่คอยสตาร์ทก็เป็นกล่องไฟถ้าไม่เป็นกล่องไฟก็เป็นสวิตช์กุญแจถ้าไม่เป็นสวิตช์กุญแจก็เป็นคอยหัวเทียนเนาะแต่หัวเทียนไม่บอดชาติเช็คแล้วไฟไม่ออกไม่ดูดด้วยเนาะ เดี๋ยวจะมาทำการถอดให้ดูว่าเป็นอะไรเนาะอ่ะติดตาม ตอนนี้ช่างชาติก็ทำการถอดเช็คระบบไฟเนาะเช็คระบบไฟแล้วช่างชาติคิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะ เนี่ย เขาเรียกมัดข้าวต้มเนี่ยเสียนะ เอ่อถ้ารุ่นใหม่เขาเรียกฟินคอยเนาะแต่รุ่นเก่าเขาเรียกว่าเอ่อคอยสตาร์ทเนาะ ตอนนี้คอยสตาร์ทเสียมาเราติดตามดูกันตอนนี้ช่างชาติเช็คระบบไฟแล้วอืม รู้แล้วอะไรเสียนะ รู้แล้วว่าอะไรเสีย วิธีเช็ค นะ เนี่ย เอาสายไฟมาหนึ่งเส้น แล้วก็จิ้มไปเลยนะรู้สึกว่าจะดำแดงอืมเนี่ยขึ้นจากเนี่ย นะขึ้นจากแม่เหล็กกันไฟนั่นแหละมันดำแดงจิ้มเข้าไปเลยนะ แล้วจิ้มไปทำไงอืมเสียบไปดิแล้วมือจับนะเอามือจับนะอย่ากลัว แล้วทำการสตาร์ทเปิดแจด้วยนะอืมทำการสตาร์ทไม่เปิดแจก็ไม่เป็นไรสตาร์ทนะ แล้วก็เอามือไปแตะตัวถังรถนะแตะงี้นะ อืมต้องการจับเลยแล้วค่อยๆสตาร์ทอยู่สตาร์ทแรงนะมันดูดนะเออ คอยสตาร์ทเสีย ไม่ดูดไม่ดูดเรานะบอกช่างชาติทำไมทำโบราณแท้ไม่มีเครื่องมือวัดเหรอช่างชาติมีแต่อยากทำให้แบบว่าไม่ต้องซื้อเครื่องมือนี่เครื่องมือชาติอยู่นี่เห็นไหม วัดได้แต่ทำให้ดูโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือวัดไง เช็คง่ายๆสำหรับรุ่นคอยสตาร์ทเนาะรุ่นเก่าๆ แต่สำหรับรุ่นใหม่มันจะเป็นฟินคอยถ้าเป็นฟินคอยอะยากมันต้องใช้ตัวนี้นะช่างชาติก็ซื้อตัวนี้มาเนี่ยหกเจ็ดร้อยแหละนะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไร ฟันธงเลย คอยตาเสียแต่ถามว่าเสียแล้วยกชุดเลยนะแต่ช่างชาติจะให้ใช้อ่า ของแท้มือสอง ของใหม่ก็ไม่เคยใส่ลูกค้าหรอก <laughs> ส่วนมากแต่เอาของมือสองบอกลูกค้าเอาของมือสองเถอะมันติดรถมันทนกว่าเนาะ อืม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรสรุปแล้วเช็คระบบไฟเนาะชาติคงไม่ได้ถอดให้ดูหรอก เพราะถ้าถอดให้ดูเดี๋ยวคลิปยาวเอาแค่ว่าวิธีเช็คอะเช็คยังไงเนาะเช็คแบบบ้านๆเนาะเช็คแบบทำกันเองได้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะติดตามช่างชาติเพื่อให้เป็นกำลังใจนะ ขอบคุณครับพี่น้อง